สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง เหนื่อยจะคนเด้พี่น้องเลย ยังบ่ได้นะคนงานพี่น้อง มาจากไผเนี่ยมาจากไผเนี่ยบ่มา ลงมาหาคนงานก็บ่เห็น <laughs> ว่ากันหาเศร้าเมื่อยบ่ ฮะ เออ อืม เออกับพี่บักับพี่ภาษาพุ่นแล้วเนาะ ยังหายนี่ขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ย แล้วอีดอกแมลง ก็สิกลายเป็นผู้ไหนจักหน่อยนึง เออแล้วให้แล้วให้ใหญ่ตัวนี้แล้วแล้ว แล้วเขาจะเอาเข้ามาต่อมันนี่มันกันหน่อยๆเองเนาะนี่ ให้บ่ใหญ่ปานใดมื้อนี่กระปอกกระแปกพี่น้องเอ้ย
เออผมมาเข้าทั้งอยู่นี่
ฮะ
เมื่อย
เออ
เช้าเมื่อยก่อน
เออ
เกี่ยวยังบ่ได้เข้า
เออ ก็บ่ได้ว่าอีหยังได้แหละ
กันหายได้ให้ให้เตี้ยรถ
เออ มันสิหายเราผู้เดียวดอก
เพิ่งเตี้ยชวนขึ้น
<laughs>
ถ้าถูกเกือบสิบ่ตาย
เหงาแดดว่าซั่นพี่น้อง
แดด
โอ้ลงมากับมันเศร้าฮักกับมันซ้ำได้เลยนะ
อืม เอ้ยบ่ได้ว่าอีหยังนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs> อยากเศร้าแล้วก็เศร้าอะเนาะ
เออให้มันหายขึ้นในรถมันซา
บ่จังนั้นสิลงตัว
เออ
เศร้าว่ะ
นี้เลย
เออ มันแดดแท้เนาะ
ไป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 เข้าเถอะไป
นั่นเขาย่านนี่ซุยหายแล้วบัดนี้ไปไปไปมันแล้วบัด
ฮักก็เศร้าเหมือนกันนะ
กับจอยให้กระเต็กชวนขึ้นแต่หึง
ว่า
อีตายเหน่ามึง
เออแน่
เขาด่ามึงได้ไหมวะ
มันเมื่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าจะจะเป็นตกแอนนี้แต่เฮ้ย
หวานนี่ห่าเอ้ย
ให้กู้ไว้เด้อเขาเด้อ
พ้นที่มาแล้วบ่เนี่ย
วันที่สิบหก ทั่วประเทศเลยคนน่ะ
แล้วจังวะ
ประเทศลาว โอ้ยไปย่านนี้ช่วยหายก็ต้อง
โว้ย <laughs> ข้าละหนังกันเนาะใหญ่
หากระบุกว่าฉันหากระหนังนี่แหละ
อืม
โอ้ยคนสิได้คนมาเดียวคนนี้
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามทั้งเจ้า
อืม
สิบสามชีวิต
สิบสี่ทั้งมึงหรอ
อืมสิบสี่ทั้งเฮา
เออ ไป หากินหนักไปอยู่ที่บ้าน
อืม
หากระผัก
อืม
อ่า
น้ำเบิดบ่
นั่นหมดแหละบอกเขานำมาชงเด้อโอ้ มีแต่ขี้เหงื่อ
ตัวนี้ยังเด้เนี่ยน้ำในกระตุกนะยังอยู่ไง
อืม
มันบ่เย็นมาจากเด้ใช้ข้าวน้ำแข็งลงมาใส่
อืม
เกี่ยวกันนัก
เถียงกันกับข้าเจ้าเขาจะได้ค่าเป
เกี่ยว นั่งนักในมืออยู่พ่อใหญ่เกี่ยวไปนะคะ
อืมนักนะ นักเติบ อีเตี้ยว่าอีเตี้ยว่าเขาแน่ว่าได้คาเปมาเอากูชนะให้คาเปตัว
ไม่อยากได้ครับเป้
เตี้ย หลายคนก็จะได้คาเปที่หาให้
หนึ่งสองสี่ยังหาหาหกไห่พี่น้องเอ้ย ยังหาหกไห่ ก็แล้ว มันเขาซุกตรง จังโมงแล้ววะ ยังอีก สองสองชั่วโมงพี่น้องอีกสองชั่วโมงพอห้ากับ เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด ป้าห่วงแทนนี่กะ ผักเรือพี่น้องเลย
เฮาอยู่บ่ได้คาเป
หาสิบสามชีวิตพี่น้องเลยมัน
บ่บ่ถนัดเรื่องของกินน้ำหมูปานใด
เฮ็ดโทเฮ็ด ซอยเฮ็ด
เออ ว่าบ่พอบ่พอพอแนวเฮาบ่มีแนวนี้เฮา
จักสิเฮ็ดอะไรบัดบ่มีจักอย่างบัด
<laughs> เอ้ยหลับ
พอแต่แน่บ่มีบัดจักสิเฮ็ดอะไรบ่มีจักอย่างบัดนี้มันบ่ได้โคบัดทุกอย่างที่บัด
มันก็ต้องมีแน่แนวใดแนวหนึ่งสบายดีพี่น้องมันหักมีแล้วเว้ยแนวใดแนวหนึ่ง
ขอขอน้ำไผ่ก็ได้นะ
โอ้ยว่าเพื่อนคอของพักพักหญ้าขาหุ่นนี่แหล
อ้ืม
ว เออหมู่ภาวะบ่มักคอว่าซั่นหาบ่คอจะเฮ็ดได้บ่มีจักอย่างบัดนี้
อืม <laughs> มันก็ได้
มาบ่จำเป็นได้คอซะแล้ว
มันบ่มีของมันบ่แนว
นั่นก็เยอะ
เขาหน้าหนา อ๋อปกคอหู
พวกมันก็ใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่ข้อหูแล้วนะ
มัน
เขามันหนาหนาเลยแท้นี่นะ
ต้องกระมาช่วงข้าวท้องกระได
นักนัก
มาอยู่ที่นั่น ลงมาพี่เขานาเฮ้ย
นี่ไอ้ผู้ชื่อบ่ได้ขอ
หน้าให้ใหญ่กันนะ
หน้าใหญ่ก็หน้า
อยากได้มะเขือเปราะเดือนนี้ว่า
นักคืบๆบ่
นักนักเขานะ
บ่มี
ได้แห้งว่ามันอยากอันลงแน่ได้นี่มันยังนักใช่ไหมทางบลงเขาได้เกี่ยวหำมาหำห่วงนะป้าตอนมันนะ
นั่นแหละ เฮากับบ่มีจังหวะเขาลงไปเห็นเลยเอามาได้ละ
มันก่อยเลยเนาะห่วงมัน
มา
มันก่อยแล้วได้นี่นะ
ก่อยเลย
ม ะเขือเปราะน่ะมะเขือเปราะเมาเลยเนาะ
มันยังนักเลยนี่นะ น้อยนั่นเพราะแม่นว่าพ่อมันหับมาหับห่วงหันพันสินะ โอ้ยห้อยยางใส่เบ็ดบ่ได้เนาะ
อืมซ้ายเหล่าป่าหันแล้วเนาะ
อืมใช้ป่าใช้ดง
กินกับเจียวก็ได้
อืมไปอย่างไปเลยแล้ว
แล้วนี่ สอดกันไปสอดกันมาอยู่เนี่ย
สมหมดยามยามแรกเนาะไปโคกนะ
อืม
ก้อยเจียวปลาแดกไปกิน
อืม
อยู่อันโคกเนาะมะเขือเปราะเนาะ
อืม
เจียวปลาแดกพูดพักพูดหยาไปน้ำเที่ยวน่ะ
กินผักโขกแซ่บ โอ้ยหมากหล่นไปเลย เอาไปไกลหน่อยนะพากันเก็บผักสองผ้า ผ้ากระเบิดมา
ผักกินกับก้อยกบ ผักหลาย
อิหยังก็แม่ก้อยกบเถอะบอก
<laughs> สะดุดหูหลับอีกเลย
ก้อยเฮ้ย จะพักสองผ้า
<laughs> ว่าจะ
เฮ็ดได้บัดนี่
ว่าจะ ว่าสะดุดหูหลับอีกแล้วก็ไอ้กบ
น่ะเอาอีไรพ่อกะ
คนทะเลละกะ
เขาหลกกินแต่ปนกับปิ้งกับแกงเท่านั้นได้
เอาพี่ฮะกับผักโอ้ปิ้งแล้วก็ผัก
ผักใส่ถุงได้นะ เออ
ผักแล้วก็ใส่ส้มใส่ส้มหมูแดงก็ได้ใส่ส้มมังนาวก็ได้
โอ้ ท่านชมอีกบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ท่านชมอีก
เฮ้ยก็ใส่ส้มแล้วเฮ้ยมันก็แซ่บ
ใช่นั่นเลยสั่นสิบอก
ก้อยกบอีกแล้วได้ครั้งแรกก็ได้ได้ยิน
ชอบบาทนี่เฮ้ย มาอีกแล้วเฮ้ยบาทนี่จะมาบ่ให้หูตั้งก็
อันนี้เคยกินแต่ก้อยกับป้อม
แซ่บบ่
ได้ก็กบ
อ่าพ่อใหญ่คุ้นแล้วก็เคยคือการแซ่บเราอ่ะ
ข้าบัดไปอยู่ซ้าย
จักแล้วก็อยู่เพื่อนอยู่ซ่านแล้วบ่เคยเห็นกิน
พ่อใหญ่ลาบกบอีกแล้วบัดนี้ โอ้ตายแล้วบาทนี้คนนี้
ลาบก็มีได้หรอเฮ้ย
กุหลาบก็มี
เออคนนี้จะเมนูแปลกๆเกิดขึ้นมาเด้บาทนี้ มาทางนี้ก็โอ้ย
ทั้งลาบทั้งก้อยเขาไปแล้วบ่
เออเอาไปแล้วบาทนี้
ว่ามันโบมันเกี่ยวบ่ได้
ไม่ใหญ่ย่องก็ได้กินแต่ป่นกับอันปีกมาแล้วแล้วเมนูก็มีแต่เคยแต่ป่นกับปีก
ยังบ่เคยกินเนาะ เคยเคยอยู่สวนนะเนาะพี่ เออ กับก้อยฮะผักผัก
กับแกงไปซะละเออ
ผักมุนมุน
กระป้อมนี่แหละวะนะ
เออผักมุนมุนละ
เออปิ้งปิ้งอันปิ้งอันน่ะบ่ปิ้งแหมๆสิบ่
เออปิ้งให้มันสุกแล้วก็ไปผักมุนมุนแล้วก็ บีบมังนาวลงหรือว่า
ผักช่วยก้อยกับป้อม
อ
แม่หมูแดงลงแล้วก้อยคือก้อยกับป้อมนี่แหละ
ืม อืมอืมอืม
แซ่บ
เฮ
อืมอื้ม
ย
ผักสองผ้ายุบโอ้ยดึงหูสามบาทยังบ่
ละเลยทั้งนั้น
ปาดโธ่
ติ้ง
ไปใส่นี่คอยสิให้กระบาดแรกคุณ
บ่ได้เลยเนาะมันเจ็บ
ฮะแซ่บเนาะ สมมติว่าเขาว่าออกออกเนี่ยยังบื้นเข่าอยู่ได้มันแสบ
บ่ฮอดสามซ้ำไปแต่บาทแรกแล้ว
มันหิวหิวเข่ามาแน่
<laughs>
ดึงบาทหนึ่งยังหมดติ้งเด้อ ยังกำลังกำลังตัวจะเท่า
มันตอนหิวเสือบ่สร้าง
อืม
พักสองผ้ามันถือสูตรกินมันอยู่แล้วเนาะพี่
มีดอกกระบอกอีเลียตอนหิวอืม
ชอบกินดอกลาบกบ
โอ้ยบ่เคยกินลาบกบ
นี่นั่นหลาน
บ่ใหญ่ลาบกบ ว่าว่าก้อยก็ยังว่าอันนั้นก็แห่งก็เอาลาบมาปัดสิไปเฮ็ดได้บาดนี้มีแต่กระดูกว่าจะไปหาซีดมาใส่ลาบ
อ้าว ลอกนางมันออกแล้วก็พัก
เออกินบ่ได้แล้ว
บาดนี้
พักแล้วก็คือลาป้านี่นะเว้ย
กินกับปลากับบ่กินนะแนวนี้
โอ้
อ้าว
ตายตายตาย
ก้อยกระบุกินเนี่ย เขาลาบกบ
กินก้อยนะปิ้งนะก้อยนะกิน
มันถูก
มันสุกก่อน
ลาบนี่ที่จะแต่ขนาดว่าลาบดิบมันยังอยู่แล้วเอาเข้าปาก
ลาบลาบแล้วก็ขัวบ่พ่อใหญ่
บ่ได้ครัวแล้ว
ลาบ
ว้าย
ลาบ
อิ่ม
บ่ไหวเด้อทางนี้
เออ
เออ
บ่เอาไหนเห็นว่ากิน
ลอกหนังมันออก
บ่บ่
กับบ่กินได้ลาบกบดิบ
ให้หัวหน้าไปกินซะเฮากินน้ำบ่ลง
อ้าว
ใส่หัวหน้ากินเลยลูกน้องกินบ่ลง
กินบ่ลงเลย
ก้อยฉันก็ก้อยหมดเลย
เอาพ่อใหญ่เอ้ยถ้าสิลาบไปกิน
ก้อยกับปิ้งก้อยเนาะปิ้งให้มันสุกแล้วก้อยนะ
ท่านป้ายังว่าเด้หากป้าก็ยังได้ขัวคือเก่า
ขัวแล้วเอ้ย
เออ
ไปลาบกินคือพ่อใหญ่
พวกแกงใหม่เด้เนาะ
ลาบคือพ่อใหญ่ว่ามันก็อย่า
เราไม่ดีแล้ว
ห้อยเขามูก้อยหมดเลย เขาก็เอาลาบ
โอ้ยว่าเว้ากันเว้ากับพี่โอ้ยว่าลืมมาสั่งบักเวียไปเอาเท้ามาละกินเพนว่ะ
อืม
ใส่แอนห้อยใส่ยางโอ้ยมักถั่วมันก็แซ่บ
คืออยู่ลาบเท่า
แซ่บพะแนะ
เออ
ขึ้นบ่พอ
เออ
รอบ่ทันแล้ว
เออ
อยู่ใช้มีเขา
อยู่หน้าอยู่น้องมัน
น้องเขาที่ทน
เอามาลาบ
ว้างามมันเอามาพี่
ครับก็ไม่ใส่ขึ้นหนึ่งเท่า โอ้ยน้องสุดท้าย
ฮะ เงือกเงือกอีไรเงือกเงือกไปเอานะ
มึงอย่าว่านะมึงลาบ
ข่อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
เออ
มึงลาบเข้า
เอาของเขาเหลือ
หอยก็มีนะว่าพืชมาลาบถือว่าหอยกับขากอุ้ย
แม่นเท่าเท่าเท่า
กูว่าว่าลาบลาบเข้าลาบเข้าแต่ว่ามึงก็บ่ขีดพ่อ
ของแซ่บ
เถิงบันไดจะบ่คือบ่
น่าน่ะ
เมื่อวานนี่กูว่าว่ามักห้อยมักห้อยใส่ลาบเข้า
เว้าซะ อ้าว มันมันก็ต้องการความเอกราชได้ต้องว่ามื่นเอาเท่ามาลาบเด้อเออ
ท่านสิว่าแต่กูกับปลาคือยันหมูกินแต่ผู้
เออคันสิไปว่าเดี๋ยวเจ้าเอาเท่ามาลาบมันหมู่ผู้มากลาบเท่าว่าอู้ยมันเกี่ยวเขาลาบเท่าให้กินเนาะเพราะว่า
แบบร้านหลายคน
ถ้าว่าบ่ทุกคนว่ากินกินกับหวยเฮาก็ไปตั้งแต่เด็กพู้นแล้ว
ถามเอกลักษณ์
ถ้าสิลาบจะขึงกระซ้ำพู้นแล้ว
เริ่มถามเมื่อวานนี่โอ้ย
เออ
นายเด้ นายบ่ได้เห็นห้อยเกี่ยวไปได้นี่ร้อยบ่ห้อย
เห็นบ่เตี้ยลาบมาฟาดทบ ยำหัวห้อยสลีบ่ทันอิ่ม
ไปได้นี่ร้อย
บ่บ่ไหวดอกว่ะ
อ่าเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปแล้วมัน
เอาไปทางนี้บัดนี้
เออ
กระทางนี่ละเฮ้ยมันถือกละเฮ้ยนี่ลงทางนี้นี่
เออดูเอาแต่สิเกี่ยวไปแหละ
ห่วยเฮ็ดได้ได้ก็เฮ็ดแล้วพ่อ
ก็เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปแหละ แม่นแล้วบ่อยู่ทางชูของกูมันอยู่
อ้าวเขามีสิทธิ์เลือกเลยเพราะเขาจะเขาสิเลือกคาเฟ่บ่เพราะ
แต่สีแดงมามือเดียวก็หมดซ้ำเนี่ย
รถมากับ
เขาเลือกได้เขาก็เลือก
หมดแล้ว ไว้แล้วก็ใส่มัน
มาโลดเจ้ามาอยู่ทางยุงพี่เด้อ
หลายคน เออหมดยาก
จะเป็นพ่อใหญ่เขาเลย จะเป็นพ่อใหญ่พ่อเอ้ย
เออหนา
พอใหญ่แล้วมันหักถึงยุงนะ
จะเป็นพ่อใหญ่แล้วเจ้าจังได้
โอ้พ่อใหญ่คุณก็เกี่ยวเขาไว้เนาะ
หมอวันนั้นแหละ
มื้อนี้บ่ให้มันเหียไอ้บ่เกี่ยว บ่ เห็นบ่มื้อนั้น ไปมาเกี่ยวกับเหียโอ้โห
เหี้ยซ้ำมือนะ
จัก
งัวไผ
เฮ้ยบ่เออบ่แม่นงัว
นะ
ว่าไงลง
พาผ่อนเขาบ่หรือจังได
โอ้
ผ่าแล้ว
พาแล้วว่า
แล้วผ่าบ่ผ่าแล้วมันแล่นไปพูดมาฮอดพี่แล้วก็แล่นกลับพูด
ค่ะเห็นมาหอนหันมาหอนหันนั่นแลนคือปลาไหลห้อง
ให้หมอหลับอะไร
อันผ้านี่ผ้าของเฮาบ่
ของมึงหันนะกูจะใจ
ของเจ้าแล้ว
ฮะ
กับป้ามันผ่าแล้ว
ของเจ้าแล้วจังหวัดอะไร
ลีติ ทำให้เลยเด้อพี่น้อง